ชีวิตประจำวันของหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับเอ่ออาจจะเจอเรื่องวุ่นๆ เรื่องชวนปวดหัวเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นเรื่องปกติเลยนะคะในยุคนี้
ครับ ทีนี้คงจะดีไม่น้อยถ้าเรามีเครื่องมืออะไรสักอย่างมาช่วยให้รับมือกับสิ่งต่างๆ ได้แบบเอ่อมีสติมากขึ้น เข้าใจมากขึ้น วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกแนวคิดจากคำสอนของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม วัดอัมพวันกันครับ
ค่ะ ท่านพูดถึงเรื่องการเจริญกรรมฐาน
ใช่ครับ ท่านบอกว่ากรรมฐานเนี่ยใช้แก้ปัญหาชีวิตได้จริง ๆ เลยนะ ไม่ใช่เรื่องแบบไกลตัวเข้าถึงยากอะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการฝึกกรรมฐานเนี่ย ไม่ใช่แค่ภาพจำว่าต้องไปนั่งสมาธิในวัดอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ ครับ
แต่คือการฝึกสติ ฝึกปัญญา ให้มันเท่าทันความคิด อารมณ์ ความรู้สึกของตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ เพื่อเอ่อจะได้เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง
อันนี้น่าสนใจมากครับ พี่หลวงพ่อท่านบอกว่า แม้แต่การทำงานของเราเนี่ยนะ ถ้าเราทำแบบมีสติมีสมาธิ ใจมันสงบสงบหน่อย
ๆ อืม ค่ะ
ก็ก็เหมือนเราปฏิบัติกรรมฐานไปในตัวได้เลย ไม่ต้องแบบต้องหยุดงานไปเข้าวัดเสมอไป ท่านเปรียบเหมือนการรักษาอุโบสถในที่ทำงานเลยนะ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือแก่นเลย คือการนำหลักสติปัฏฐานสี่มาใช้ในชีวิตจริงนั่นเองค่ะ
สติปัฏฐานสี่
ค่ะ คือการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมในสี่ฐาน ไม่ว่าจะอยู่ในท่าไหน ยืน เดิน นั่งนอน หรือตอนที่รับรู้อารมณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น
อ๋อ ครับครับ
หลักการก็คือเอ่อให้มีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะนั้นๆนะคะ
หมายความว่าไม่ว่าจะทำอะไรอยู่หรือกำลังรู้สึกอะไร ก็แค่ให้รู้ตัวตามที่มันเป็นจริงๆเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ อย่างเช่นเวลายืน ก็รู้ว่ายืน เดินจงกรมก็รู้ว่ากำลังก้าวกำลังย่างกำลังเหยียบ
อ๋อ ที่กำหนดยืนหนอขวาย่างหนออะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ หรือเวลานั่งก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก พองหนอ ยุบหนอที่ท้อง แต่แต่ต้องสังเกตอาการจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ท่องเร็วๆ
ครับผม
หรือแม้แต่เวลามีเสียงดังเข้ามาก็กำหนดรู้ว่าเสียงหนอ มีความคิดฟุ้งซ่านเข้ามาก็รู้ว่าคิดหนอ หรือรู้สึกปวดเมื่อยก็กำหนดรู้ไปเลยว่าปวดหนอ
คือให้หยุดดูทีละอย่างไม่ปล่อยผ่านไปเฉย
ใช่ค่ะ ไม่ปล่อยผ่านแล้วก็ไม่ไปหมกมุ่นกับมันด้วย แค่รู้ตามจริง แล้วก็กลับมาอยู่กับฐานของเรา เช่น ลมหายใจหรือการเคลื่อนไหว
ๆ ฟังดูเหมือนเหมือนจะง่ายนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงเวลาเจอเรื่องแรงๆมากระทบ หรือความคิดมันฟุ้งมากๆ เนี่ย การแค่รู้เฉยๆนี่อืมคงไม่ง่ายเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ ช่วงแรก ๆ มันก็ต้องฝึกกันหน่อย อาจจะดูยากแต่ว่าคือการฝึกรู้ตัวบ่อยๆ แบบนี้แหละค่ะ ที่มันจะค่อยๆ พัฒนาสติให้แข็งแรงขึ้น
ครับ
พอสติเราเริ่มมั่นคงขึ้น สมาธิมันก็จะเกิดตามมาเองค่ะ พอจิตเรามีกำลังมีสมาธิแล้ว ทีนี้ปัญญาก็จะเกิด
ปัญญาที่จะ เข้าใจ
ใช่ค่ะ ปัญญาที่จะช่วยให้เราเห็นว่าเออทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์เนี่ยมันไม่เที่ยงแท้หรอกเกิดขึ้นตั้งอยู่ประเดี๋ยวเดียวแล้วมันก็ดับไป
อ๋ออนิจจังทุกขังอนัตตาที่เราเคยได้ยินกัน
นั่นแหละค่ะ แต่มันจะเป็นการเห็นจากประสบการณ์ตรงของเราเอง ไม่ใช่แค่การคิดตามหรือเชื่อตามตำรา
การฝึกสติให้เห็นความจริงแบบนี้ มันไปเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมที่หลวงพ่อท่านเน้นย้ำบ่อยๆ ด้วยใช่ไหมครับ ดูท่านจะให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆเลย
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าพอเรามีสติรู้ตัวชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย เราจะเริ่มมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างเหตุ คือการกระทำหรือกรรมของเรากับผลที่จะตามมาได้เอ่อชัดเจนขึ้น
ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่ ๆ นะคะ แต่เห็นไปถึงระดับความคิดคำพูด การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันเลย
อย่างอย่างที่หลวงพ่อเคยเล่าประสบการณ์ส่วนตัว ที่ท่านรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอุบัติเหตุ หรือที่ท่านเข้าใจว่าอาการเจ็บป่วยต่างๆ มันเป็นผลมาจากกรรมเก่าอะไรแบบนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ ประสบการณ์แบบนั้นของท่านก็เหมือนเป็นบทพิสูจน์ จากการปฏิบัติโดยตรง ที่ทำให้ท่านเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยว่า เออ ทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยของมันนะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมจริง ๆ
อืม
ซึ่งการเข้าใจแบบนี้ ท่านไม่ได้สอนให้เรากลัวนะคะ แต่ให้เราตระหนักว่า ตัวเรานี่แหละคือผู้สร้างปัจจุบัน แล้วก็สร้างอนาคตของเราเอง ผ่านการกระทำในปัจจุบันขณะนี้เอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอเข้าใจอย่างนี้แล้ว การที่เรามีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่เผลอไปทำกรรมไม่ดี แล้วก็ตั้งใจทำแต่สิ่งดีๆ มันก็ เออสมเหตุสมผลมากขึ้น เพราะเราเริ่มเห็นภาพแล้วว่าผลมันจะเป็นยังไง
ถูกต้องเลยค่ะ มันเกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ความเชื่อ พอเห็นเหตุเห็นผลชัดเจน ก็เกิดความละอายใจ เกรงกลัวต่อบาป แล้วก็อยากจะสร้างแต่เหตุที่ดีๆ ให้กับตัวเอง
ถ้าสรุปง่ายๆก็คือ การเจริญกรรมฐานตามแนวทางนี้นี่ ก็เหมือนกับการที่เราสร้างเครื่องมือภายในให้ตัวเองขึ้นมา
ค่ะ เป็นเครื่องมือทางใจ
เพื่อใช้รับมือกับปัญหา ความวุ่นวาย ความท้าทายต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ทำให้ใจเราสงบลง มีปัญญาเท่าทันสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็เอ่อเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตมากขึ้น ทั้งเรื่องความไม่แน่นอน แล้วก็เรื่องผลของการกระทำที่เราต้องรับผิดชอบเอง
ใช่ค่ะ เป็นการเตรียมความพร้อมให้จิตใจเราแข็งแรง แล้วก็มีปัญญาไม่ว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์แบบไหนก็ตาม
ครับ จากที่เราคุยกันวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่าการเจริญกรรมฐานเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อน หรือว่าต้องปลีกวิเวกไปเข้าป่าเข้าดงเสมอไป
ไม่จำเป็นเลยค่ะ
แต่มันคือการฝึกฝนสติปัญญาในทุกๆ กิจกรรมที่เราทำนี้เอง เพื่อให้ชีวิตเรามันแจ่มใสขึ้น มองเห็นปัญหาตามความเป็นจริง แล้วก็แก้ไขได้อย่างตรงจุดมากขึ้น
มีประเด็นหนึ่งที่หลวงพ่อจรัญท่านเคยทิ้งท้ายไว้น่าสนใจนะคะ น่าเก็บไปคิดต่อ
ครับ
ท่านบอกว่ากรรมเป็นของลึกลับ
อ๋อครับ เคยได้ยินครับ
แต่ว่าการเจริญกรรมฐานนี่แหละ ที่จะทำให้เราพบของลึกลับในตัวเอง
พบของลึกลับในตัวเอง
ค่ะ บางทีการฝึกฝนแบบนี้อาจจะช่วยให้เราได้ค้นพบแง่มุม หรือความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราเอง ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้นะคะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ
ค่ะ เป็นสิ่งที่น่าจะลองค้นหาต่อไปด้วยตัวเองจริง ๆ ค่ะ